สวัสดีครับวันนี้ช่างนนท์พามาดูงานบันไดวนครับ อันนี้เสร็จพร้อมติดตั้งแล้วครับ เตรียมจะรื้อไปติดที่รังสิตนครนายกแล้วครับผมจุดนี้ครับเดินมาดูเนาะ บันไดวนเป็นเหล็กสวยๆครับ อันนี้พี่เขาจัด เหล็กไว้หนาเลยครับ เดินขึ้นแข็งแรงสบายครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอโทรศัพท์หน่อย
เอาครับ
รออยู่นี่ก่อนนะถ่ายเป็นเพื่อนนี่ครับ ขั้นเป็นเหล็กฉากตะแกรงฉีกครับ นี่ครับน้องๆทีมงาน <laughs> เตรียมจะรื้อไปติดตั้งแล้วครับ ต้องออกเช้าหน่อยรถน่าจะเยอะนะครับ ครับน้องทีมงานเตรียมรื้อไปติดตั้ง อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปทำสีที่หน้างาน นะครับ นี่ครับ ท่อเสา4 นิ้ว ฉากตะแกรงฉีก ราวจับ นะครับ เดินขึ้นลงสบายเลยครับนี่ครับ บันไดวน อันนี้สียังไม่ได้เก็บครับเดี๋ยวไปติดตั้ง แล้วก็จะ พ่นสีที่หน้างานอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ สวย นะ แข็งแรงมากครับตัวนี้ นะครับวนขึ้นอันนี้ความสูงที่อยู่2 เมตร 95นะครับ ความสูงที่หน้างานนะครับผม ความสูงหน้างาน2 เมตร 95 เซนอันนี้เดี๋ยวหน้างานเราต้องไปขุดปูนลงแล้วก็ฝังลงปูนนะครับ นะครับ จะบังกล้องนะ โอเคเดี๋ยวสนใจงาน บันไดอะไรบันไดบนสแตนเลสอะไรอย่างนี้สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมีผลงานจะลงให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้วมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ สนใจงานยังไงก็สอบถามได้นะครับ 087-9106286 ช่างนนท์สวัสดีครับ